มีใครรู้หรือยังฮะว่า Berserker Evolution แล้วนะฮะ วันสุดท้ายของ Lost Saga ใน Asiasoft ก็เดี๋ยว thegreadt จะเอามาเอ่ยนะฮะว่า Evolution ยังไงบ้าง อันแรกนี่นะฮะ Berserker สามารถเดินทะลุสิ่งกีดขวางได้แล้วนะฮะ มาดูกันให้ชัดๆเลยนะฮะ ก็เดินทะลุได้ทุกอย่างนะฮะ สุดโหดนะมาดูกันอย่างแบบ slow motion นะฮะว่าเดินทะลุกันยังไง ไม่ต้องใช้ skill อะไรเลยนะฮะ เดินทะลุผ่านไปเลย อย่างโหด อย่างที่สองก็คือ แตรนะฮะ จะเป่าได้ยาวขึ้นฮะ มาดูกันเลยนะฮะ โอ้โห โคตรยาวเลยสวนได้ทุก skill ในโลกนะครับครับครับ อย่างนะฮะ อันที่สามคือเสียงสอง skill นี้จะดังขึ้นมากนะฮะเอาฟัง โห ไอสัตว์โคตรดังไอ้เหี้ย skill ต่อไปนะฮะ berserker จะไม่โดนระเบิด thegreadt นะฮะ เห็นไหมเดินผ่านเลย โอ้โห โคตรโหดเลย Evolution นะฮะ ไม่เป็นไรเลยอ่ะ อันสุดท้ายนี่เด็ดมากฮะ เพิ่มพลังกระโดดให้สูงและฟันให้ไกลขึ้นนะฮะ และแรงขึ้นมากด้วยนะฮะ ดูเด็กกระโดดสูงกว่าปกติ แล้วฟันอย่างรุนแรงนะฮะ ลงมาอย่างยาวไกล จบเหอะ